ทีนี้ วัตถุเมื่อมีการเคลื่อนที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ ทีนี้พวกเราดูภาพตามครูนะลูก เวลาวัตถุเคลื่อนที่เนี่ย ครูบอกแล้วเนาะมันจะต้องเริ่มต้นเคลื่อนที่จากจุดที่เรียกว่าจุดอ้างอิงใช่ไหม จุดอ้างอิงทีนี้ให้เราเปลี่ยนใหม่ครับคำที่เราจะใช้หลังจากนี้นะครับ เราจะใช้คำว่า จุด เริ่มต้นนะครับ เห็นนะตามตัวมาเลย จุดอ้างอิงคือจุดเริ่มต้นนะครับ หลังจากนี้เราจะใช้คำนี้นะคำว่าจุดเริ่มต้นนะลูก เสร็จแล้วนะครับ เราต้องการเคลื่อนที่ใช่ไหม สมมติว่า เรามีจุดหมายอยู่แถวๆตรงนี้ ตรงนี้นะเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีก่อน เป็นสีฟ้าแล้วกัน จุดหมายนะครับ จุดหมาย ในทางฟิสิกส์ครับ จุดหมายเราจะเรียกใหม่ว่า จุดสุดท้ายครับ จุดสุดท้ายนะลูก เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เกิดการเคลื่อนที่ เราจะต้องเริ่มเคลื่อนที่จากสิ่งที่เรียกว่าจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายถูกไหมนะเพราะงั้นเวลาเราเคลื่อนที่เราก็จะสมมติเราเดินเนาะเราก็จะเดินไปเรื่อยเดินไป ตืบอาจจะเลี้ยวบ้าง แวะนู่นแวะนี่เลี้ยว จนกระทั่ง ถึงจุดสุดท้ายนะครับเห็นไหมลูกพอเราเคลื่อนที่สิ่งที่เรา จะเกิดขึ้นตามมาตลอดเลยนะครับ มันจะเกิดเส้นทางขึ้นเห็นไหมเนี่ยเป็นเส้นเนี่ย โค้งโค้งงอๆเนี่ยเขาเรียกมันว่าเส้นทาง นะครับ ทีนี้ถ้ามันเกิดเส้นทางขึ้น เราสามารถไปวัดความยาวของเส้นทางได้ไหมล่ะ วัดได้ใช่ไหมเพราะถ้าวัดได้นะครับ มันจะเกิดปริมาณตัวแรกขึ้นครับ นี่ตัวที่หนึ่งครับ เขาเรียกกันว่า ระยะทางครับ เขาเรียกกันว่าระยะทาง โดยระยะทางเนี่ยมีภาษาอังกฤษก็คือคำว่า distance ครับ distance <coughs> ระยะทางมีความหมายว่าไงนะครับ หมายถึง ระยะทางครับหมายถึง ความยาวทั้งหมด ของเส้นทางครับ ความยาวทั้งหมดของเส้นทางหมายความว่าคุณเคลื่อนที่ไป จะเลี้ยวโค้งจะอะไรยังไงก็ช่างกี่เมตรครับคุณเอามาทำไมกันเลยครับบวกกันเลยครับไม่ว่าจะ ตรงไป10เมตรเลี้ยวซ้าย5เมตรตรงไปอีก10เมตรขึ้นเหนือลงใต้เท่าไหร่ก็ช่างครับคุณไม่ต้องซีเรียสคุณเอามาบวกกันเลยครับ บวกไปเลยบวกอย่างเดียว นะครับเช่นตรงไป5เมตรขึ้นเหนือ10เมตร ระยะทางทั้งหมดก็15เมตร นะครับเอามาบวกกันเลย นะครับนั่นคือความหมายเนาะ นะ ทีนี้มาดูความหมายเสร็จแล้วนะครับ <coughs> ด้วยความที่ว่าเขาเอามาบวกกันหมดเลยนะครับมาบวกกันทุกอย่างเลย เขาจึงสนใจแค่ขนาดครับ เขาไม่สนหรอกครับว่าทิศทางจะเป็นยังไงเนี่ยระยะทางเขาสนแค่ว่ามันยาวเท่าไหร่ครับเอามาบวกกันเพราะงั้นถ้าเป็นปริมาณที่ไม่สนใจทิศทางสนแค่ขนาด ระยะทางจึงจัดอยู่ให้เป็นปริมาณสเกลาครับ เป็นปริมาณสเกลานะครับ โดยมีสัญลักษณ์ครับ สัญลักษณ์นะครับคือ ตัว S นะครับ ย่อนิดนึงนะครับ สัญลักษณ์คือ S นะครับ หน่วยนะครับ โดยมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ สัญลักษณ์คือตัว M เล็กนะครับ เพราะระยะทาง ภาษาอังกฤษคือคำว่า distance นะครับ ความหมายของเขาก็คือนี่ดอกจันไว้ครับ ความยาวทั้งหมดของเส้นทาง ของเส้นทางนะครับ เป็นปริมาณ สเกลามีสัญลักษณ์เป็น S มีหน่วยเป็นเมตรนะครับ จำไว้นะลูกหน่วยใช้เมตรเท่านั้นถ้าหนูคำนวณออกมาเป็นกิโลเมตรต้องแปลงกลับไปเป็นเมตรให้ได้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูตัวที่สองครับ ปริมาณที่เกิดขึ้นตัวที่สองครับ มันจะเป็นพี่น้องฝาแฝดกันกับตัวแรกครับเป็นพี่น้องฝาแฝดกับระยะทาง ครูถามเราง่ายๆก่อน เวลาเราเคลื่อนที่จากจุดใดไปยังจุดใดบางครั้งถ้าเกิดเราเดินทางแล้วมันไกลไปเราก็มักจะหาสิ่งที่เรียกว่าทางลัดใช่ไหมครับ ถูกไหม และทางลัดที่มันสั้นที่สุด ในการเคลื่อนที่คือการตัดเป็นเส้นอะไรลูก เป็นเส้นตรงใช่หรือไม่ นะ เพราะงั้น ปริมาณตัวที่สองเนี่ยมันจะเกิดจากการที่ เป็นเส้นตรงครับ เป็นเส้นตรงนะครับ ที่ลากจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายนะครับ เนี่ยครับเส้นปะที่ครูสร้างขึ้นมาเห็นไหมครับ ลักษณะคล้ายๆกับเป็นทางลัดนะครับ ไอเส้นปะตัวที่ครูสร้างขึ้นมาให้นักเรียนเห็นเมื่อสักครู่นี้ครับเขาจะเรียกกันว่าการ กระจัด การกระจัดภาษาอังกฤษคือคำว่า displacement นะครับ displacement นะครับ โดยเขามีความหมายคือ เส้นตรงนะครับความหมายเขาคือ ตามที่ครูวาดให้ดูเลยมันคือเส้นตรงเห็นไหมเส้นมันตรงเส้นตรง ที่ลากจากไหนล่ะ ที่ครูเห็นไหมถ้าดูจากรูปลากจากจุด เริ่มต้นไปจุดสุดท้ายเห็นไหมลากจาก สองบรรทัดก็ได้จุดเริ่มต้น ไป จุดสุดท้ายนะครับดูตามรูปได้เลย ตรงตัวครับการกระจัดมีความหมายดังนี้ครับก็คือเส้นตรง จากไหนล่ะจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายนะครับ keyword ของเขา ที่มาดูความเป็นฝาแฝดครับ โดยสังเกตนะลูก การกระจัดเนี่ย สังเกตไหมเขาจะ fix ทิศทางไว้เลยครับสังเกตไหมลูกดูดิเขา fix ทิศทางไว้เลยเขาต้องบังคับเลยว่าทิศทางมันคือต้องลากจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายแสดงว่าการกระจัดที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยครับมันเป็นปริมาณที่สนใจทั้งขนาดและทิศทางด้วยใช่หรือไม่ พอเขากำกับมาเลยเห็นไหมต้องลากจากไหนจุดเริ่มต้นไปจุดท้ายนี่กำกับทิศทางชัดเจน ถ้าเป็นปริมาณที่สนใจทั้งขนาดและทิศทางการกระจัดจึงจัดให้เป็นปริมาณ เวกเตอร์ นะครับ ซึ่ง ปริมาณเมื่อ ถูกจัดให้เป็นเวกเตอร์นะครับสัญลักษณ์ที่เขาใช้ครับ ครูบอกใบ้ให้ก่อนเลยสัญลักษณ์ของการกระจัดจะใช้เหมือนกันกับ ระยะทางครับแต่ต่างกันหนึ่ง สัญลักษณ์ครับ ครูบอกเลยว่ามันใช้เหมือนกับระยะทางเลยนะระยะทางใช้ s ใช่ไหมการกระจัดก็มี s เหมือนกันแต่สังเกตข้างบนครับมันเป็นปริมาณเวกเตอร์เพราะฉะนั้นคุณต้องใส่เครื่องหมายเวกเตอร์ไว้บนตัว s ครับและอ่านว่าเวกเตอร์ s นี่เห็นไหมความคล้ายกัน ถ้าเป็นระยะทาง s เฉยๆถ้าเป็นการกระจัดเวกเตอร์ s นะครับ โดยหน่วยที่ใช้นะครับ หน่วยที่ใช้หน่วยเหมือนกันคือเป็นเมตรนะครับจำไว้เลยหน่วยนะครับ หน่วยที่ใช้คือเมตรเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นถ้าเราดูจากรูป แล้วก็ เนื้อความที่อยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อวัตถุมีการเคลื่อนที่เกิดขึ้นนะครับ จะมีปริมาณที่สำคัญนะสองตัวแรกที่เกิดขึ้นมาก่อนเลยก็คือระยะทางและการกระจัดนะครับโดยระยะทางหมายถึงเป็นความยาวทั้งหมดของเส้นทางเลยเหนือใต้ออกตกอะไรก็ช่างรวมกันให้หมดจะไปหน้ากลับหลังนับให้หมดนะครับ ระยะทางเป็นปริมาณสเกลาร์สัญลักษณ์คือ S มีหน่วยเป็นเมตรนะครับแล้วก็มีพี่น้องฝาแฝด คานตามติดกันเลยก็คือการกระจัด ภาษาอังกฤษคือคำว่า displacement โดยความหมายของเขาคือเส้นตรงลากจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้าย นะครับ เป็นปริมาณเวกเตอร์สัญลักษณ์คือเวกเตอร์ s และมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ อันนี้วงเล็บนะครับไม่ใช่ตัว C นะครับวงเล็บครับเดี๋ยวกดผิดไปกดเป็นตัว C ขึ้นมาจะกลายเป็น CM นะครับไม่ใช่ตัวนี้เมตรนะครับ อ่ะ โอเคเราก็ได้ระยะทางกับการกระจัดซึ่งเป็นปริมาณ2ตัวแรกที่สำคัญ นะสำคัญมากๆเลยครับ ที่อยู่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ นะครับ โอเค นะครับมาถึงตรงนี้นะครับก็จะจบในหัวข้อของระยะทางและการกระจัดที่ตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้าเรื่องต่อไปนะครับ